สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับพ้อกันที่บ้านเจ๊เตนท์รถครับ เที่ยงพอดีครับเที่ยงวันที่เก้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ งวดที่ผ่านมาครับ หนึ่งเก้าหนึ่งครับบ้านเลขที่แต่ว่าบ่มีผู้ตัดซื้อจักคนครับ
พ่อมากับแม่นวลเนี่ยมื้อเช้าก็บอกอยู่ดิบอกหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อบอกเราอยู่ดิ
อืม ครับ บอกอยู่หนึ่งเก้าหนึ่งครับแต่ว่าหันบ่ได้ตัดซื้อพี่น้องบ่ได้ตัดให้พี่น้องนำเพิ่นกับเขาเต็มเต็มคือกันครับหนึ่งเก้าหนึ่งงวดที่ผ่านมา
เพิ่นว่าเพิ่นเฝ้าเลยให้ หนึ่ง
ตัดออกมาก็มีหนึ่งเก้ามันบ่ล่ะ
คันคันแม่นบ่เฝ้าตีก็สิตัดให้ก็
แล้วก็หนึ่งหนึ่งครับ เต็มเต็มครับเจเตนท์รถบ่มีงวดใดสิบ่เข้าครับเอามื้อนี้
เพราะว่างวดที่แล้วกันก็ให้เอฟ ซีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะส่งมาให้เบิดคนเลย
เจเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซีก็ตามพศมาครับมาฟังนำกันครับ
งวดนี้เอฟ ซีก็ไล่มาว่า
สเล็กเนี่ยมัด
ปลูกเล็กเบิด
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจสวัสดีครับเฮียซอพารวยครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับครับเอา
สวัสดีเอฟ ซี ค่ะ
มีหยังว่ากันรถเด้อ
โอ้ยเมื่อนี้ก็มาหมองเพิ่นเฮ็ดงานเลยครับ พี่น้องมาตามแนวทางครับ
บุกถึงที่
อืมบุกถึงที่เลยครับ เจ๊เตนท์รถ
เฮ็ดรั้วบ้านแล้วแล้วล่ะล็อกสุดท้ายแล้ว
อืมครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นทำงานหนักครับ เบิ่งหัวบ้านเพิ่นสิแล้วแล้วครับล็อกสุดท้ายว่าสั่นเพิ่นว่า
ใช่แล้วเดี๋ยวตะติดตะไคร้
งวดเบิ่งหนึ่งบ่หมานบ่เจ้
ขายรถได้สองคันเขาเอาเงินมาให้ก่อนมือเลขออกเลยบ่มัน
โอ้ โอ้เลยบ่หมานเลยบ่ตัดซื้อมันบ่หนึ่งเก้าหนึ่ง
บ่หนึ่งเก้าหนึ่งน้องสาวมันฝัน ฝันอยู่สุรินทร์ผุนน้องสาวน่ะโทรมาบอก
โอ้ย
อันเฮียนเอื้อยน่ะเป็นงานมีอีหยังมีพระไปสันเขาเฮ็ดบุญเฮียนว่าซั่น
ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งเลยว่าซื้อให้น้าใหญ่น้ำแน่หลาว่าซั่นแล้วเขาผันซื้อตาหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองสองว่าซั่นหนึ่งหนึ่งผันควม
อืม อืม
เออก็เลยบ่ถือนั่นล่ะ
ขามหนึ่งหนึ่งเนาะ
นั่นล่ะ
ข้ามข้ามไปเนาะเจ้เนาะ
ตาม ตาม
เสียดายเนาะเป็นแต่เสียดายครับ
จ้าบ่เสียดายแล้วมันได้ขายรถแล้วสองคัน
แต่ว่ามันก็ได้ได้แล้วเนาะ
<laughs> มันได้โศกแล้ว
เจ้คันบ่มีแนวได้ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
ได้ได้ ได้เลย
โอ้ได้โชคสองขั้นแล้ว
งวดนี้เจ๊ฝันมึงวัดงวดนี้
เอา บันได้ฝัน
บ้านฝันเนาะครับ
แต่ซื่อๆอยู่
อืม
แต่ว่าบวงสรวงวันที่สี่บอกเขาบวงสรวงว่าหัน
บวงสรวงวันที่สี่จุดธูปบ่ครับ
ถวายหัวหมูจุด อันเลขทูปได้หนึ่งสี่สาม
นั่น หนึ่งสี่สามครับพี่น้องครับ
เลขทูบได้หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สามเลขทูป
เลขธูปในงานบวงสรวงเนาะครับ
จ้าไหว้ปู่ไหว้นั่นละไหว้เจ้าที่เจ้าทางนั่นละ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอพรมันบ่ครับ
นะเพิ่นให้โชคลาภก็เลยไหว้เพิ่น บัดนี้ คันหัวแล้วคันมีโชคอีกงวดหน้าก็สิฉลองหัวออกพรรษาพุ่นละ
โอ้เอาสีสลองตอนออกพรรษาบ่เจเนี่ย
อืมมัน จ้าเพราะว่ามันมันเละย่ำนี่มันหนาฝนมันเละเนาะ
โอ้แมนแมน
มันเละ
นั่งล่ำกับมาล่ำลำบากเนาะ
จ้านางรำก็สิมีนางรำชุดขาวหาคน
โอ
แล้วก็มีอันโรงทานมีหมอหลองหมอลำล่ะ
้ โอ้คัน ออกพรรษาแล้วก็สิมีงานใหญ่อยู่ตัวนี้
จ้า จ้าเฮ็ดบุญเฮียนนำ
พี่น้องอย่าลืมเด้อครับออกพรรษาครับ
เฮ็ดบุญเฮียนนำ แต่นี่บ่ทันได้ฝันหยังเลย
ว่าท่านได้ฝันแต่ว่ามีแต่เลขถูกมันบ่เจ
เลขทูปหนึ่งสี่สามตัวเดียวล่ะ
หนึ่งสี่สามบ้านเลขที่เป็นยังไงเจบ้านเลขที่งวดนี้
บ้านเลขที่ก็ตามหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งมันออกแล้วเนาะ
บ้านเลขที่ก็ตามคือเก่าบ่ครับงวดนี้
เออตามหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ หนึ่งสามหนึ่งสี่เห็นตัว หนึ่งสามเลขทูบหนึ่งสี่สามกับหนึ่งสี่หนึ่งสามตัว
เลขทูบหนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่หนึ่งสามแล้วก็สี่สาม
อืมก็ตามนั่นเนาะ
ตามนั่นมีเท่านี้เมื่อนี้
พี่น้องเพิ่นก็ให้ไปตัดเอาเนาะ
จ้าแต่ว่าโค้งสุดท้ายค่อยมาค่อยใจเย็นๆบ่ต้องเฝ้าคืองวดวังหัน
อืมแม่นแม่น
ว่าวังหันกินข้าวอยู่มันเฝ้าก็บอกแต่ว่าบ้านเลขที่เด้อหนึ่งเก้าหนึ่งผลบ่ได้ตัดให้
มันฟ้าวเพิ่นเนาะ แม่นผมบ่ได้ตัดเพราะ
พ่อเฝ้าว่าสันเนาะมื้อน่ะ
เพราะฟ้าวมันมันเป็นน้ำหยังล่ะมื้อนั้นมัน
จัก
วันนั้นค่ำบ่เหรอ
บ่เจ้ามาบอกสันกินข้าวอยู่ว่าสิว่าสิตัดให้ค่ากินข้าวอะนะ
เออ เออมันเกรงใจตอนกินข้าวนี่แหละ
แม่น
ก็เลยว่า
แม่นมันเก่งใจอยู่
หนึ่งเก้าหนึ่งเด้อการ
ครับ ครับ
อีหยังก็ท่านให้งวดนั้น
บอกหลายนั่นอยู่แต่ว่าหันบ่ได้ตัด
เออ นั่นล่ะบ่ได้ตัด
ยังว่าเสียดายเสียดายพี่น้อง เอฟซี
ไม่ได้ตัว
ก็
ลัดมานี่กับบ่มาโค้งสุดท้ายงวดวังหัน
งวดนี้เอาไหม แม่น
มาแต่พศกับแม่นวลเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
งวดนี้งวดนี้โค้งสุดท้ายสิจังกว่านี้เด้อพี่น้องโค้งสุดท้าย
โอ้ย จ้า
ห้องสุดท้ายนัดมื้อใดนะเจ๊
เดี๋ยวถ้าฟังรถครับ
เอาแล้วแต่สิมาแล้วฝันบ่ได้ฝันแหม่ก็สิว่า
ของไทยกับวันที่สิบห้า
บ่ได้ฝันพ่องวดนี้
อืม
ผู้ทุดงก็มาพ้อกันอยู่นี่เด้อ
ปูทุดงทุดงมานี่มายืนคุยกันอยู่นี่ลัดมานี่ก็ไม่ห้าก็มาพ่อกันอยู่นี่
บ่ บ่ อ้าวที่
หมู่บ้านนี้ว่าตัวหมู่บ้านนี้
ปูธุดงค์ปลดหนี้น่ะ
จ้านั่นแล้วก็ไม่เอาเจ๊เตนท์รถเจ้าเฮ็ดอีหยังว่าซั่นน่ะเทหัวแล้วปูว่าซั่นโอ้คือเก่งเฮ็ดเอาเองบ่ว่าซั่น
เพิ่นบอกเลขบ่ละเจ้มานี่
บ่
เพิ่นให้ตัวดีบ่
จื้อได้บ่ตู้เพิ่นให้จื้อค่อยจื้อได้แต่หกสามกับอีหยังวะ
เลขปูปลดหนี้น่ะ
ผู้ทุดงน่ะล่ะไอ้ที่ทุกเจ้าไปทายนั่นล่ะ
ปูทุดง
บ่
หั่นล่ะเล่ามาเนี่ยมาหาหลานเล่าเฮียนอยู่พุ่นเล่าหลดไก่มาเนี่ย
แม่ล่ะ
แต่ก็เลยเอา
เจ้าชื่อได้ตัวใดก่อน
จื้อได้หกสามกับ แปดเก้าหรือเก้าแปดวะ
คันน่าสิแม่นแปดเก้าหรือเก้าแปดเนี่ยเนาะ
มาทกกันอยู่นี่ล่ะคนกัดยืนอยู่นี่กัดเท้าหัวอยู่นี่ เฮฮากันแล้ววันนี้กับจมบอลลงรถนี่เดี๋ยวทกกันฝนตกเด้
มา ฝนตก
เออ
ฝนลงรถ
ลงรถบ่ได้ฝนตกแห้ง
มันตกนี่นี่กระตากฝนปูกระตากฝนแล้วมันมีห่มนะปู
โอ้มื้อนี่ถือว่าไข้ตัวนี้คันมื้อวานนี่กายมาดิมื้อวานนี่
ทุ่มนี่ตาก เห็นแดด บ่แว่เด้
แว่บ่ได้เพราะเห็นทำงานอยู่ก็เลยโอ้บ่รบกวนครับ
ช่วงบ่ายว่างช่วงเช้าหาเที่ยงทำงานอยู่ช่วงบ่ายว่างแล้ว
ครับ บ่
ว่างไปนอนพักผ่อนแทน
มาช่วงเที่ยงพอดีมื้อวานนี่ก็ได้มื้อนี้ก็มาเที่ยงพอดี
ยังบ่ดี
แต่ว่ามื้อนี้เจ้บ่พักมื้อนี้
ว่าพักพักบ่ได้มันบ่แล้ว
ปูนสิแห้ง
มันสิบ่แล้วอยากแล้วคันแล้วมันก็สำบาย
ครับ ต้องเอาให้แล้ว
นะคันแล้วมันก็สำบายเนาะ
ครับครับครับ
อย่าตาติดตะไคร้
มื้อนี้เจ้เจ้เพิ่นบ่ได้เปิดหมวกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่ เพราะว่ามันมันนั่นมันหน้าดำ
อืมอืมเจ้หน้าดำ
มันบ่ผู้งาม
เออเจ้เจ้คันบ่ผู้งามบอกคลิปบ่บ่สบายใจว่าซั่นแล้วว่า
เออ
งามอยู่งามนี่มันขึ้นกับผู้ขา
เออ งามแต่ครับไอ้ซ้อผ้ารวยว่าซั่นครับ
ฟังเฮียเราเว้าเด้อครับเฮียเราเว้าแล้วว่า
ซ้อผ้ารวยนี่ว่างามแต่ยามมื้อคืนว่าซั่นแล้วว่า
นี่วันพระซ้ำเนาะ
อืมมื้อนี้วันพระจำศีลสุแนวสันซ้อพารวยว่า
อันอันถือศีลอยู่บ้านนี่ล่ะแต่ว่าเฮาบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเฮาก็
อืม อืม
ปฏิบัติเอาอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ครับปฏิบัติอยู่นี่แหละจีครับบ่ได้ไปจำศีลเนาะ
ยายไปนอนวัดอยู่คุณแม่ไปนอนวัดอยู่ มื้อเช้าไปแล้วไปเฮ็ดบุญแล้วก็มาเฮ็ดหัวนี่ไปทำบุญเอาน้ำมันยังไปถวายพระแล้วก็
อ๋อ ครับ
ไปใส่บาตรแล้วก็มาแล้วมาก็มาเฮ็ดงานเจ้าของนี่ล่ะ
ครับเฮาก็มาทำงานทำมื้อนี้เฮาทำมาเบิ่งเพิ่นทำงานเด้อเอาตัวเลขไปนำเด้อพี่น้องครับ
หนึ่งสี่สามเลขถูก
หนึ่งสี่สามแล้วก็ตามเลขที่บ้านเนาะครับเนาะ
เลขทูปหนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
แต่ว่าอันป้ายแดงข้างอยู่หลังตู้มันตกใส่ตีนแม่มือนั้นเลียดออกแง้มรถ
ตัวไหนล่ะเจ๊บัดเนี่ย
เลขท้ายเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
สิบ่ออกจะบอกเจ๊
จัก ป้ายแดงข้างอยู่ทั้งมันติด
เจ็ดแปดเลขป้ายแดง
อืม แกออกจากรถซื้อมาล่ะ
รถซื้อมาบ่ได้ขึ้นป้าย
เออบ่ได้ขึ้นไปซื้อมาจากกรุงเทพแล้วบ่ได้เอาไปขึ้นเขาเจ็ดแปด
อืม ลงท้ายเจ็ดแปด
ก็อันแผ่นหนึ่งหันอีกขั้นหนึ่งหันหกสามมันมันหนีบอยู่น้ำกันแต่ว่าแผ่นเจ็ดแปดตกลงมาแผ่นหกสามบ่ตก
เอ้า
มันมีสองขั้นมีสี่แผ่นนะ
ครับ แสดงว่าเจ็ดแปดนี่ตกลงลางแล้ว
เจ็ดแปดตกลงมาใส่ซื้อหมองสัญญางมาตกใส่หลังตีนพอดี
อ้าวนั่นนะ
เอาเจ็ดแปดบ่งวดนี้สันได้ว่าอยู่
อะไรจะบังเอิญถึงขนาดนั้นนะครับ
บ่แน่ดิบ่แน่ดิ
เจ็ดแปดบ่งวดนี้ว่าสันแล้วเจ้าที่ให้บอกว่าสันตกลงมาย่างไปดีๆไหม
บ่แน่เด้อเจ้าที่เพิ่นอาจสิให้เจ้แล้วก็ได้
มันมาแม่นอันอันอันสี่สามบ่มันเป็นเจ็ดแปดบ่สันว่า
โอ้คักคักคักเอา
ล่อให้อันมีผู้ใดผู้หนึ่งฝันลูกชายฝันกับแม่นน้องสาวฝันกับแม่นยายฝันกับแม่นคอยมีผู้ใดผู้หนึ่งฝันในครอบครัวเครือญาติ
ครอบครัวนี่เครือญาตินี่
อืม จ้า
สีแม่น
แม่น
แม่นทุกคน
น้องสาวซื้อลอตเตอรี่ซื้อหาสามแต่วันบ่ถือบ่สุโตเบิ่งดูฝันแม่นว่าเฮียนใหญ่เป็นงานบ้านเลขที่หนึ่งก่อนหนึ่งแต่ว่าลอตเตอรี่เราซื้องวดละใบเราซื้อใบเดียวหาสามสามหามันเลยบ่ได้หกโตเนาะ
ครับ คุณยายนั่นคุณยายกับแม่นคักที่เนาะถือ
นั่นแหละ ยายกับแม่นแล้วจำศีลมานี่
ถือเกือบทุกงวดคือกันคุณยายก็ได้
จ้า จ้ายายฝัน
ครอบครัวฝันแม่น
จ้าฝันเน้นแม่นอีหลีคันคันเฮาบ่มีเงินสมมุติในถุงเงินเบิดจังซี่ใกล้มือเลขออกเฮาไปซื้อเลขถือเลขรถไหมเป็นตะเงืด
เพิ่นเป็นคนคนทำบุญเนาะเจเนาะเฮาทำบุญ
เป็นตะเงืดอยู่ดิ ยายคือกันเบิดเงินปุ๊บมาปั๊บโหลดมาอัตโนมัติ <laughs> เป็นแต่นั่นอยู่ดิเนาะบ่เป็นตาเสื้อ เอา บ่ว่าสิได้หัวดิ
อืม
เงินการใช้หนี้ใช้สินนะโอ้ยอยากได้หัวเด้มายืนจมอยู่เนี่ย
อืม
เอาได้หัวนี่
เพิ่นก็ให้
ได้หัวถือเลขสูงวดดินี่ได้หัว
ครับ
ถือเลขเงินถือเลขดินี่
ครับ
ถือสูงวดมันก็บ่ถืองวดนี่
ครับก็
งวดว่างนี่
ก็ดีใจน้ำเจเนาะปู่ย่า
งวดหนึ่งหนึ่งนี่ อืม
ภูมิเจ้าที่เพิ่นให้เนาะ
นั่นแหละเขาก็บ่ถืองวดหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็บ่ถือกับขายรถได้สองคัน
อืมนั่นเห็นบ่
น่ะ
คัน
มีแต่โชค
มีอะไรดิมีมีอะไรดิ
คันหนึ่งจ่ายเงินสดคันหนึ่งจำสี่พันคันหนึ่งจ่ายเงินสด
อืม นั่น
ก็เลยบ่ได้ถือเลข
ก็เลยบ่ถือ
เงิน
เสร็จ
เลข
มีแล้ว
เนาะเขาซื้อเงินสดมาวางเขาขับรถเมื่อพร้อม
เออ เออขั้นหนึ่งพอได้เงินสด
อืม
ก่อนเลขสิออก
ขั้นหนึ่งเขาจำ
โอ้ยคันท่านมันถือเลขเนาะ
อืม พ่อขั้นที่เขาจำนะที่สี่ให้พ่อเบิ้งนะ
ได้เงินก่อนเนาะเฮียเนาะ
ครับ
ห้าห้าสี่มันออกหาสามมือพ่อมาไทยยังบอกว่าพ่อนั่นขั้นนั้นเขาจำเงินนะห้าห้าสี่พ่อพันไปไทยเขาเบิ้งบ่บูมันออกหาสาม
อืม
ผีเด็กน้อยมาบอกสิบสองออกสิบเอ็ด
เออ
เงือดบ่
เงือดเนาะ
ผีเด็กน้อยบอกสิบสองนะแม่เลขสิออกสิบสองได้ออกสิบเอ็ดวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวจะเว่ามื้อนั้นเนาะ
เออผีเด็กน้อยมา
แม่นแม่นแม่น
แมนแมนแมนครับแมนครับ
เขย่าขา ผีบอกหนคนบอกขึ้นจื้อไว้บัดนี้
โอ้ ยมันหนลงไปคักตรงๆเลยเนาะ
เออลืมลืมมันมันยากหยังบุเลยลืม
แต้มหนึ่ง
ครับ
ยากหยังบุลืมมันสิล่ะมันทำงานมันก็เลย
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเจหลายๆด้วยครับ
อืม ค่ะ
เจมีหยังฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ก็เชิญครับ
แนวทางให้เป็นแนวทางเด้อบัดละโค้งสุดท้ายค่อยว่ากันอย่าเฝ้าซื้อมันบ่ทันได้คักบ่ทันได้คัก
ครับครับครับเอาก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ละสิบนาทีบ่